สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Dream of macau นะคะ อาซ้อนะคะพกทุนมาที่ 700 กว่าบาทนะคะ bet ที่ 10 บาทนะคะ แล้วก็ซื้อ future ไป 750 บาทนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเราได้หมุนฟรีเท่าไหร่นะคะ เราได้หมุนฟรี 15 ครั้งนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะ รอบแรกได้ 82 บาทนะคะ ไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ มาไหม ไปค่ะ มาอีกนะคะ ได้ไปอีก 6 บาทนะคะ ไปกันต่อค่ะทุกคน ไม่มานะ รู้สึกว่าเกมนี้มันแบบช้าๆไงๆไม่รู้เนาะ หรืออาจจะเป็นเพราะเน็ต ที่อาซ้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้นะคะ วายมานะคะ จะพูดว่าไม่ได้นะคะ แต่ว่าวายมาพอดีเลยนะคะ เราได้ไปเท่าไหร่ 23 บาทนะคะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณของเรานะคะ คูณ 7 แล้วนะคะ แล้วเราก็เหลือหมุนอีก 6 รอบสุดท้ายนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ทุนคืนไหมนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีเงินอยู่แค่ที่เราได้อะแค่ 82 บาทเองนะคะทุกคน มาไหม ได้มา 16 บาทนะคะ วายมาค่ะ ตอนนี้ตัวคูณคูณ 10 แล้วเรียบร้อยนะคะ วายมาอีก 2 ตัวนะคะ ได้ไหม ทุกคนได้ 682 บาท มารัวๆเลยนะคะ ได้ไปอีก 540 บาทนะคะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ เมื่อกี้ที่เราแตกไปนะ ได้เท่าไหร่ ตอนนี้นะคะ 300 แล้ว 400 แล้วนะคะ 500 ต้องมานะคะ 500 แล้วนะคะ เราได้เป็นรางวัลซุปเปอร์เมกะแล้วนะคะ 600 แล้วนะคะ 7 แล้วเท่าไหร่ 1,261 บาทนั่นเองนะคะ ทุกคนเราเหลือหมุนอีก 3 รอบ เอ้ย 2 รอบเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ทุนคืนแล้วนะคะ เพราะว่าเราลงทุนไป 750 บาทนะคะ เราได้ตอนนี้นะคะ 1,479 บาทนะคะ คูณ 15 แล้วทุกคนได้มาอีก 630 บาทค่ะ มาแตกตอนหลังอีกแล้วนะคะ คือเป็นอะไรไม่รู้นะ แบบว่าเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วคือเวลาจะแตกอ่ะ มันชอบมาแตกแบบให้เราลุ้นอะ แค่แบบเหลือ2ครั้งสุดท้ายว่าแบบจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปแล้วก็คือได้นะคะ มาเราจะได้ไปเท่าไหร่นะคะ ได้ไป766บาทนะคะ ไปลุ้นกันต่อเลยค่ะ เหลืออีก1รอบสุดท้ายนะคะ ไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ ว่าเราจะได้ กำไรเพิ่มไหมนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือแตกรัวๆเลยนะคะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตไปทั้งหมดเท่าไหร่ 227 บาทนะคะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนค่ะ โอเคเราไม่ได้นะ เราได้หมดไปทั้งหมด 15 รอบนะคะ เราได้เงินทั้งหมด 2,336 บาทนะคะ ซึ่งเราสอบพกทุนมาแค่ 700 ประมาณ 750 เนาะ ซื้อฟรีสปินไปก็หมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ 1,000 กว่าบาท นะคะ ก็ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ